สวัสดีค่ะ วันนี้ให้คนมาตัดดอกสะเดากิ่งดอกสะเดานะคะ ที่สวนสะเดาจืดนะ สะเดาหวาน ดอกงามๆสะเดาไม่ขมนะคะ มีแต่ช่องามๆกินกับลาบสะเดาน้ำปลาหวาน ไม่ขมนะคะ ไม่ขมใครอยากได้ก็มาเอา แต่ให้เขาตัดแต่งกิ่ง มันต้นสูงแล้วเอาสักช่อนึง ถ้าเกิดว่าเอาไปลวกเนาะ มันจะจืดนะ มันไม่มีรสขมเลย แต่ถ้าว่ากิน อุ๊ย ลงมา แต่ถ้าว่ากินแบบเนี่ยสดๆอย่างเงี้ยกำลังดี ขมหน่อยนึงมัน แล้วก็มัน เมื่อวานนี่เอาไปกินกับลาบ ลาบหมู ลาบเป็ด เนี่ย แล้วก็สะเดาน้ำปลาหวาน เยอะเลย เยอะเลย ถือโอกาสแต่งกิ่งไปด้วย มันขึ้นสูง <laughs> เดี๋ยวจะดูน้องวัว อะไรกัน ตกใจใบบุญ แม่ใบบุญ กับใบบุญ ไปกินกับลาบเป็ดอร่อย วันนี้เอาสะเดาจืดหรือสะเดาก็เรียกสะเดาหวาน แต่มันก็ไม่หวานนะออกขมนิด แต่ถ้าสะเดาแบบธรรมดานะขมมากกินไม่ได้ ก็เอามาฝากสะเดาที่ นานะคะ เอามาดูงามมากเลย ฟรีฟรี ไปแจกไปแจก ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJaiไม่จิงโจ้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่อนี้ใหญ่มาก สวัสดีค่ะ